รู้สึกว่ากล้องมันสวยหนูสวยกว่าเจ๊ตังนะไม่ไหวนะลูกอันนี้ไม่ไหวนะคะ อ่ะโอเคยัง
โอเค
โอเคยังคะ
โอเคแล้ว
น้องเบสสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ดีน้องเบสจ้าสวัสดีจ้า
ไม่ได้เจอกันนานเนาะสวยขึ้นนะคะ
สวัสดีน้องเบส
สวัสดีครับ
แหมไม่ได้ยินเสียงเลย
<coughs>
เสียงกับตัวหน่อยลูกเสียงกับตัวหน่อยอ่ะพี่น้องขยับก่อนเด้อ น้องเบสไม่ได้เจอกันนาน
ไปเรียนในเมืองจ้ะไปเรียนอยู่มหาลัยปีสองแล้วเลยบ่ค่อยได้
เหรอ ไม่ได้เจอจ้ะ
มาถ่ายคลิป
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ลูกไม่ได้ตามตัวเลขนานแล้ว
ก็
มันจะได้ลูก
ช่วงก่อนนั้นก็หายไปเพราะว่าบ่ค่อยได้เล่นนำก็
ค่ะ
ไปเรียนแล้วก็เพิ่งมาจะกลับมาฝันเห็นก็คือก่อนที่จะฝันเห็นก่อนที่จะเข้าก็คือ ฝันเห็นคนเฒ่า ฝันเห็นแต่คนเฒ่ากับแต่คนตายก่อน ก่อนจะมา
อืม
เลขเข้าก็เข้างวดแรกที่เข้ามา ของปีนี้ก็52ที่ของ52ก็ไล่มาจนถึงงวดว่างหั้น58ฝันว่าบ้านหลังข้างๆบ้านน้า เขาจัดงานศพบ้านเลขที่58
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดเข้า58บ่ลูก
แม่นจ้ะให้แค่ตัวเดียวงวดที่แล้ว
โอ
บอกคนที่เขาเคยติดตามมากอะเขาก็ยังติดตามอยู่
้
ก็ให้แค่ตัวเดียว58ตัวเดียว
สำหรับ FC ที่เคยติดตามบอกตัวเดียวเม็ดเดียวตัวใดก็ลูก
แม่นจ้ะ 58ตัวเดียวงวดที่แล้ว
58นะคะ FC
ฝันว่าคนตายบ้านเลขที่แค่58ตัวเดียวฝันก่อนหวยออกประมาณ2มื้อ
ค่ะ ป๊าดคือฝันแม่นค่ะพี่น้อง ฝันแม่น แล้วก็บอกตัวเดียวเม็ดเดียวด้วย
แม่นจะบอกแค่ตัวเดียวเพราะว่าที่บอกในกลุ่มไปก็บอกแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย58ตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวก่อน
น้องเบสนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับ
ค่ะ
ก็บ่แม่นสิ6 งวดแล้วบ่
เข้ากี่งวดละ 6 งวดติดบ่ลูก
แม่นจ้ะ6งวดแล้วก็ทะเบียนรถที่ว่าทะเบียนรถคนปู่มาก็ หลังจากที่งวดนั้นเข้าก็เข้า3เพราะทะเบียนรถมัน356ก็เข้ามาตลอดที่มันออกซ้ำกัน
3663
จ้ะแล้วก็5665
5665
จ้ะ แล้วก็ไล่มาล่าสุดนี่แหละงวด58
โอ้ ก็มีแต่ความฝันล้วนๆใช่ไหมลูก
แม่นจ้ะส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นความฝันแต่ถ้าเป็นเลขธูป ส่วนมากที่ให้เลขธูปตอนนี้สิไปทางเพื่อนบ้านแม่นจะให้
เพื่อนบ้านอ๋อ
ก็ให้บ่อย รอบที่แล้วก็แตก3ตัว2รอบ20,000จ้ะ
โอ
เพื่อนบ้าน้ จ้ะแล้วก็ทำให้คนก็รู้จักมากขึ้นก็ย้อน 3ตัวนี่แหละจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่า
เพื่อนบ้านก็แตกหลาย
ฝันแม่นอยู่เนาะ
จ้ะเพื่อนบ้านแล้วก็ก่อนเมื่อวันจันทร์ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
จุดได้925มันก็ออก92กับ25
ค่ะ
สำหรับเพื่อนบ้านเนาะ
งวดนี้ถามงวดนี้วันที่1 ตุลาเนี่ย
เมื่อนี้ก็ฝันแล้วฝันไปประมาณ 4-5 มื้อแล้วฝันว่า เห็นเต่า อยู่บ้านหลังนึงกับหลังถัดไปจากบ้านหลังที่ฝันว่าคนตายงวดที่แล้วเต่าหลายแห้งกันเลยในความฝันอ่ะใช่ฝันซ้อนฝัน ใช่หลานไปเบิ่งบ้านเลขที่เขาให้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าบ้านเลขที่ 92นี่ก็เลยบ่เชื่อก็เลยเดินไปเบิ่งเองก็เห็นเป็นบ้านเลขที่92กับมีเตาหลายนี่เขาไปเบิ่งก็เห็นแต่เตาเต็มบ้านเขาเลยบ้านเลขที่92หมู่4ก็เลยให้
ค่ะ
งวดนี้ก็เลยให้429
งวดนี้รัฐบาลไทย
แม่นจ้ะ
รัฐบาลไทยงวดนี้ให้ตัวไหนนะคะน้องเบส
429
429 นะคะ
429
FC อย่างยินบ่พี่น้องชัดบ่นะคะสองตัว
แล้วก็ล่างให้
429
72กับ62แต่มัก72หลายกว่าจ้ะ
72 กับ
วงกลมเลย
ล่าง 72กับ
62
แม่นจ้ะ
62นะคะ
วงกลม72
แต่มัก72หลายกว่าถ้าเทิงกะ สิมัก29 92หลายกว่า
2992ตัวที่ชอบมากเนาะลูกค่ะ
จ้ะแล้วก็ 72
62 62กับ72เนาะ
72กับ62ได้มาแบบใดน้อค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นเลขธูปที่ไปขออยู่ กับวัดที่ไปอยู่ในเมืองอะจ้ะวัดที่เคยไปแล้วก็
ค่ะ
62
ที่นี่ จุดสองแห่งก็มันมาเลขเดียวกันสองเราก็แบบเราก็เลยมีความมักเพราะว่าเคยก่อนต้นตั้งแต่ต้นงวดเคยฝันเห็นผู้เฒ่าเราอายุ72ปี
2 แล้วก็
ฝันตองวดฝันเห็นผู้เฒ่าบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่จ้ะมันจังไดคะน้องเบส
เดี๋ยวเบอร์โทรให้ด้วย
อิหยังนะจ๊ะ
เพิ่นมีชีวิตอยู่บ่
เราเสียแล้วจ้ะเราเสียแล้วก็
ผีผู้เฒ่าซั่นบ่
แม่นช่วงเห็นฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าเห็นแต่ผู้ตายตอนนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ น่าจะเป็นเลข 9บ่
แม่นจ้ะคิดว่าเลขเก้าเลขเก้าแท้ๆล่ะมาแท้ๆล่ะงวดนี้เพราะว่าตอนไหนก็เห็นแต่ผู้เฒ่าเห็นแต่คนตาย
อ๋อ
ขาเก่าไม่หอมแก้มบ่
ถ้าว่า
<laughs>
ถ้าบ่มีเก้าให้หอมแก้มมาสั่นหมอรถมาหอมแก้มเด้อ
มีแท้ๆล่ะเก้าเนี่ย
มีอีหลีบ่น้องเบส
มีแท้ๆล่ะเก้า
มีแท้บ่
สามตัวบนน้องเบสอะไรนะกับสองตัว
429แล้วก็72กับ62จ้ะ ให้ส่ำนี้ล่ะงวดนี้
หางเดียวใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
อ่ะเอาเบอร์โทรน้องเบสบอกเบอร์โทรนำแน่
เบอร์โทรกะ0986945878จ้ะ
ช้าๆนิดนึงเดี๋ยวนะ
อีกรอบอีกรอบ
แต่ว่าน้อง
0986945878 เบอร์
694
แล้ว
โทรจ้ะ
งวดที่แล้วได้ตัวไหนครับ
58จ้ะ58ตัวเดียวเลย
ตรงๆเลย
แม่ฝันว่าที่บอกว่าฝันว่าเห็นคนตายบ้านเลขที่58
5878 ค่ะ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยนอนน้องเบสนะ
แม่นจ้ะ
ล่างตรงๆเลย
แม่นจ้ะ 58คนก็ได้ถูกหลายอยู่งวดที่แล้วแต่เจ้าของบ่ได้ซื้อเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้แล้วจะบ่ซื้อเพราะว่ามัน
ยันบ่ออก
แม่นจ้ะเคยคิดว่าถือมาแต่ใดแล้วว่าถ้าเกิดให้ก็จะบ่ซื้อ
เราจะเป็นผู้ให้อย่างเดียวใช่ไหม
แม่นจ้ะเพราะว่าถ้าให้แล้วซื้อมันก็สิเป็นรายใหม่ก็เลยบ่ซื้อ
ตั้งแต่น้องเบสให้มานี่กี่งวดแล้วครับ
ที่เข้ามาปีนี้ก็บ่แม่นสิ6งวด6งวดแล้วจ้ะ
หกงวดติด
จ้ะ6งวดแล้ว
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่ครับที่ปล่อยให้พวกพี่ๆนี้
งวดแรกอันนี้ที่ปล่อยให้ทางถ่าย YouTube นี่งวดแรกเพราะว่าอันนั้นก็คือเข้ามาก็คือยังบ่ได้ถ่ายก็คือไปเรียนนำก็เลยบ่ได้มีเวลามาถ่าย
ครับ เข้าตั้งแต่ตัวไหนบ้าง
52วันนั้นฟันได้25แล้วก็กลับกันก็คือ52จ้ะ
52แล้วก็
52แล้วก็
ที่จำได้อะ
อหย่างก็สิเป็นพวก
ซื้อไว้ก่อนไป
56แล้วที่มันออก
ล่าสุดเนี่ย
แม่นกับที่มองสลับกันแล้วก็พอออกงวดหนึ่งปุ๊บกับฝันมาเพียงเท่าคือมาเลขตัวเก่า แม่นก็ออกตัวเก่าอีหลี
ก็คือน้องเบสเข้ามาแล้วหกงวด
น้องเบส
และงวดที่7นี่จะมาปล่อยให้ YouTube ถ่าย
แม่นจ้ะ
ใช่ไหม ที่เข้ามาเนี่ยไม่เคยได้ถ่าย มางวดนี้เป็นงวดแรกของ YouTube เอาออกช่อง
ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้จะ
โชว์เลยครับ
เอาโชว์เลยครับตัวเลข
เป็น งวด
เขียนแล้ว
ที่
น้องเบสคนฝันแม่นนะครับส่วนมากได้มาจากความฝันอย่างเดียวแมันบอก
เจ็ดนะคะ FC
แม่นจ้ะส่วนมาก
อันนี้เป็นงวดที่7ของน้องเบสเนาะ
แม่นจ้ะงานนี้วันที่7
งวดที่7ของน้องเบสที่ชอบ
นะคะเป็นตัวเลข
429เนี่ย
นะคะ FC
ขอย้ำใหม่ว่าฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่าเห็นเต่าอยู่บ้านหลังเนี่ยบ้านหลังที่ทัดกันไปที่ว่าฝันงวด58งวดที่แล้ว
อ๋อ
ก็คือบ้านเลขที่92หมู่4กันเลย แล้วที่นี่มันคิดว่า มันมัก เอาก็เลยเอาซีมาไว้ข้างหน้า
มากมากตัวใดค่ะ
มักแห้งบ่
มักอะมักแห้งเลยตัวนี้ ก็คือบอกไผถามก็คือย้ำให้แต่ตัวนี้ล่ะ
ย้ำให้แต่ตัวนี้
ข้างบนมักแห้งตัวนี้
2627นะครับ
อันนี้เป็นเลขถูกจ้ะเลขถูก
อ๋อเป็นตัวทูบ
นั่นจ้ะ
สี่ตัวที่มักแห้งค่ะในน้องเวทตัวที่มักแห้งตัวใดจ้ะ
ข้างเทิงกะจะมักเป็น9229จ้ะข้างล่างก็จะเป็น72
อืม
72นี่ก็
ตัวมักแห้ง
มักแห้งจ้ะ
ตัวมักแห้ง
มักหลายพี่น้อง
กลมๆนะครับรักลึก
ตัวที่ชอบแห้งๆได้
รักลึกๆรักนานๆอ่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องเบสเนาะนะครับที่แบ่งปันนะครับ แนวทาง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเบสนะคะ น้องเบสคนมีเซนส์นะคะ FC 429
เบอร์โทรน้องใครที่สนใจติดต่อว่า
62 และ 098 694 5878 นะคะ
น้องรับงานทำงานอะไรน้องเบส
รับงานอะไรคะน้องเบส
ก็ตอนนี้ก็เปิดร้านนะในบุรีรัมย์นะจ๊ะร้านเชิญนาคาเนรมิตดอกไม้สดจ้ะ
ค่ะ
รับเป็นงานแต่งงานบวชงานศพก็รับเบิดจ้ะใบสีอย่างก็รับจัด
ชอบ
ตามเบอร์โทรนี้เลยเนาะ
ตามเบอร์โทรนี้เลย
ตามเบอร์โทรนี้นะคะ FC สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะใช้บริการนะคะของน้องเบสคนมีเซนส์นะคะ แล้วก็ฝันแม่นด้วยนะคะ ถ้าตัวเลขที่เข้าเนี่ยก็6งวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่7นะคะ ก็สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีเนาะน้องเบสเนาะขอบคุณค่ะ
พี่ขอคลิปสั้นไม่ต้องโชว์ตัวเลขพ่อจะลง TikTok
ขาเก้าประมาณ